อานิสงส์การเจริญเมตตา เราทราบไปแล้วว่าการเจริญเมตตานั้น เป็นเหตุให้ กรรมบางอย่างที่ทำไว้พอประมาณ ก็จะไม่เหลืออยู่ ก็จะเป็นเหตุให้บาปกรรมที่เราทำไว้แล้ว ทั้งหมดก็จะได้รับผลในอัตภาพนี้ไม่ติดตามไป รวมไปถึงพระองค์ก็ให้ สตรีหรือบุรุษเป็นผู้เจริญเมตตา และหากเด็กเจริญเมตตาตั้งแต่เด็ก ก็จะไม่ทำกรรมอันเป็นบาป และก็จะไม่ได้รับความทุกข์ เพราะว่า ไม่ได้ทำกรรมอันเป็นบาปนั่นเอง ส่วนวันนี้ก็จะเป็นอีกอานิสงส์อันหนึ่งของการเจริญเมตตา หลายคนก็คงคุ้นกัน แต่ก็นำมาอ่านให้พวกเราได้ทบทวนได้มาพินิจพิจารณา เพราะว่า อานิสงส์ในการเจริญเมตตาทั้ง 11 ประการนั้น ประมาณ 9-10 ข้อ หรือ 9-10 ประการนั้น สามารถทำให้เรา ได้รับผลในปัจจุบันในชาตินี้ ไม่ต้องรอชาติหน้า แต่ พระผู้มีพระภาคก็มีเงื่อนไขในระดับหนึ่งเหมือนกัน เราจะสังเกตว่าผู้ที่ได้รับอานิสงส์ 11 ประการ ในการเจริญเมตตานั้น ต้องทำอย่างไรถึงจะได้อานิสงส์นี้ พวกเราลองฟังกันดู พระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเมตตาเจโตวิมุตติ อันบุคคลเสพแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานทำให้เป็นที่อาศัยได้ ให้มั่นคง สั่งสมเนืองๆ ปรารภสม่ำเสมอดีแล้ว พึงหวังอานิสงส์ 11 ประการ นี้แหละที่บอกพวกเราไปในเบื้องต้นว่าคือเงื่อนไข ที่ เราทำอย่างนี้ ถึงจะเป็นเหตุให้เราได้รับอานิสงส์ทั้ง 11 ประการ นั่นก็คือ ทำให้มาก ให้มั่นคง สม่ำเสมอ สั่งสมไปเรื่อยๆ ให้เป็นดุจยาน ให้เป็นที่อาศัยได้ ก็แสดงว่าเราก็ต้องพึ่งพาสิ่งเหล่านี้ได้ในระดับหนึ่ง เป็นที่พึ่งให้แก่เราได้ เวลาเจอผัสสะมาอะไรกระทบกระทั่งก็ตาม อย่างน้อยเราก็มีเมตตาเจโตวิมุตติที่ ทำให้เราเป็นที่พึ่งได้ ไม่ไหลไปกับอกุศล ไม่ไหลไปกับผัสสะที่ไม่ดีที่มากระทบกระทั่ง เรามาดูว่าอานิสงส์11ประการเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคก็กล่าวอย่างนี้ หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้าย เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย เป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาทั้งหลายย่อมรักษา ไฟก็ดี ยาพิษก็ดี สัตราก็ดี ย่อมไม่กล้ำกลายได้ จิตย่อมตั้งมั่นได้รวดเร็ว สีหน้าย่อมผ่องใส ไม่หลงทำกาละ เมื่อยังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไป ย่อมเกิดในพรหมโลก ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเมตตาเจโตวิมุตติอันบุคคลเสพแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยาน ทำให้เป็นที่อาศัยได้ ให้มั่นคง สั่งสมเนืองๆ ปรารภสม่ำเสมอดีแล้ว พึงหวังอานิสงส์11ประการเหล่านี้แหละ เราลองมาดูนะหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้าย นี่ก็คือผลที่เราได้รับในปัจจุบัน เราเห็นไหมว่า เราก็ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์ และอมนุษย์ทั้งหลายด้วย ดังนั้นผู้ที่มีความปรารถนาอยากให้เป็นที่รักที่พอใจของคนอื่น อยากให้เป็นที่รักที่พอใจของบุคคลอื่น ก็ให้กลับมาเจริญเมตตาให้มากนั่นเอง หลายคนก็คงมุ่งมา่ปรารถนาที่จะเป็น ที่รักของบุคคลอื่น แต่จะมีสักกี่คนที่ทราบว่าการจะเป็นที่รักของบุคคลอื่นได้นั้น เราต้องมาแก้ที่ใจของเรา เมื่อเราแก้ที่ใจของเราได้ กายวาจาก็จะถูกปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเอง เหมือนที่พระพุทธองค์กล่าวว่า เมื่อจิตได้รับการรักษา การกระทำทางกาย ทางวาจา ทางใจ ก็เป็นอันได้รับการรักษา ดังนั้นหน้าที่เราก็คือมาฝึก ตรงนี้แหละ ฝึกที่จิตที่ใจของเรา ก็จะเป็นเหตุให้ กายวาจาของเราเปลี่ยนไปด้วย เพราะถ้าเราไม่รู้วิธีการสร้างเหตุให้เป็นที่รักของบุคคลอื่นแล้ว เราอาจจะเข้าใจ หรือ ไปหาวิธีที่ ไม่อาจเป็นจริงสมจริงได้ในการที่จะทำให้บุคคลอื่นเป็นที่รัก ก็อย่างในเคสของจังหวัดบุรีรัมย์น่าจะเกิดขึ้นไม่นาน ฝ่ายหญิงก็ปรารถนา จะให้เป็นที่รักของสามี ก็จึงไป ทำพิธีกรรมบางอย่างขึ้น เสร็จแล้ว ก็ต้องมีการจ่ายเงินเพื่อทำพิธีกรรมนี้ไปด้วยประมาณ 10,000 และกลายเป็นว่าในการทำพิธีนี้ สุดท้ายแล้วผู้หญิงคนนั้นก็โดนล่วงละเมิด ก็เลยเป็นข่าวที่กำลัง สืบหา สืบพยานอยู่เพราะ ทราบกันว่าไม่ได้มีแค่โดนแบบนี้คนเดียว มีโดนมากกว่าหนึ่ง ด้วยความที่ไม่รู้ ก็เลยไปแสวงหาวิธีการที่ ไม่ใช่ของพระสัมมาสัมพุทธะ นอกจากเสียเงินแล้ว ก็ยังต้องเสียร่างกายไปด้วย แบบนี้ก็มี แต่ถ้าเรามาประพฤติตาม คำสอนพระผู้มีพระภาคเราจะเห็นเองว่า เราไม่ต้องเสียเงินที่ไหน ไม่ต้องเปลืองตัวด้วย ไม่ต้องโดนละเมิดด้วย เพียงแก้ที่จิตของเรา แก้ที่ใจของเรานั่นเอง ก็เหมือนกับอีกข้อหนึ่งที่ว่าเทวดาทั้งหลายย่อมรักษา นี่ก็เหมือนกัน เราไม่ต้องทำพิธีบวงสรวงเราไม่ต้องไป เสียค่าใช้จ่าย ในการทำเครื่องเซ่นเครื่องไหว้เครื่องบวงสรวง ก็ได้ เพียงแค่เรามาทำจิตให้ประกอบด้วยเมตตา ทำมากเจริญมาก เดี๋ยวเทวดาก็รักษาเอง ทำมากเจริญมาก มนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลายก็รักใคร่เราเอง ก็บางทีก็น่าเห็นใจสำหรับคนที่ไม่รู้ หรือคนที่ยังไม่มีศรัทธาอย่างลงมั่น ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็จึงไม่ได้มาประพฤติปฏิบัติ ข้อปฏิบัติอันจะเป็นเหตุให้เป็นที่รักของบุคคลอื่น อย่างถูกต้อง เลยได้ข้อประพฤติปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องไป อย่างที่บอกเงินก็ต้องจ่ายเป็นหมื่นด้วยนะ ร่างกายก็ต้องจ่าย แต่สุดท้ายก็ ไม่รู้ว่าผลเป็นอย่างไรเหมือนกัน แต่ถ้าเราศรัทธาในพระพุทธเจ้ามีความหยั่งลงมั่นในพระผู้มีพระภาค เพียงแค่เราเจริญเมตตาเราก็ได้แล้ว อย่างที่บอกการเจริญเมตตามันไม่ใช่คำสวดคำท่อง มันอยู่ที่การทำในใจของเรา เราสวดแล้วแต่เราทำใจไม่ได้ ก็เท่านั้น หรือถ้าเราทำในใจได้ก็ไม่จำเป็นต้องสวด ส่วนใครจะทั้งสวดทั้งทำในใจ อันนั้นก็ตามสะดวก แต่อย่างน้อยให้พวกเรารู้หลักการว่า การเจริญเมตตาไม่ใช่แค่เราสวดเราท่องแล้วบอกว่าเราเจริญเมตตา มันอยู่ที่การกระทำในใจ หรืออีกอันหนึ่ง ก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวเรื่อง ไซยาไนด์ ก็มีบางคนก็เหมือนหวาดระแวงที่ตัวเองจะโดนสารพิษ เรามาดูอานิสงส์ของการเจริญเมตตาจะเห็นว่า ยาพิษ ก็ไม่อาจ มาทำร้ายได้ ทั้งสัตราทั้งไฟก็ไม่อาจทำลายได้ เมื่อเราเจริญเมตตามาเป็นอย่างดี เราก็ไม่ต้องกลัวจะโดนลูกหลง ไม่ต้องกลัวใครจะมาทำร้ายด้วยสัตราใดๆ เพราะเริ่มมาตั้งแต่เราเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายเรียบร้อยแล้ว อันที่สองสัตราทั้งหลายก็จะไม่โดนเรา นี่ก็ได้สองข้อคู่กันด้วย เพราะส่วนใหญ่คนที่โดนสัตรา ก็มักจะไม่เป็นที่รักของบุคคลอื่น แต่เรามาเจริญเมตตามนุษย์ก็รักใคร่เรา และสัตราจะมาถึงตัวเราได้อย่างไรนอกจากโดนลูกหลง ยังมีอันอื่นอีกเช่น จิตตั้งมั่นได้รวดเร็ว ใครที่เจอปัญหา คิดเยอะคิดมาก พยายามอยู่กับลมหายใจแล้วมันก็ไม่อยู่ เดี๋ยวหลุดไปคิดเดี๋ยวหลุดไปคิด อย่างน้อยเราก็เห็นแล้วว่า เมื่อเราเจริญเมตตาให้มากจิตก็ตั้งมั่นได้รวดเร็ว และที่สำคัญอีกอันหนึ่งสีหน้าย่อมผ่องใส ใครปรารถนาที่จะมี สีหน้าผ่องใส ดูแล้วแบบ นะ เป็นที่ประทับอกประทับใจของบุคคลอื่น ก็หันกลับมาเจริญเมตตาละกัน นี่ก็เป็น ผลที่ได้รับในปัจจุบัน เพียงแค่เรามาเจริญเมตตามากระทำให้มากซึ่งการเจริญเมตตา เห็นไว้ว่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในหลายๆพระสูตรที่ ทำให้เราทราบและก็ยืนยันให้กับพวกเราได้ อีกพระสูตรหนึ่ง ว่าการกระทำที่เราทำลงไปแล้ว ในด้านความดี เราไม่ต้องไปรอรับผลชาติหน้าอย่างเดียว เราสามารถรับผลในชาติปัจจุบันนี้ แล้วก็เห็นผลค่อนข้างที่จะ ได้เลย ถ้าเราสามารถทำได้ตามเงื่อนไขที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ ใครไม่อยากมี ผิวพรรณทราม ก็ต้องเป็นผู้ ไม่มักโกรธ ถูกว่า มากๆก็ไม่ขัดใจ ไม่ฉุนเฉียว ไม่กระฟัดกระเฟียด ไม่กระด้างกระเดื่อง ไม่ทำความโกรธความไม่พอใจให้ปรากฏ แต่ถ้าเราทำตรงกันข้าม ถ้าเราเป็นผู้มักโกรธ ถูกว่านิดหน่อยก็ขัดใจ ฉุนเฉียวกระฟัดกระเฟียด กระด้างกระเดื่อง ทำความขุ่นเคืองความไม่พอใจให้ปรากฏ เราก็จะเป็นผู้มีผิวพรรณทราม อีกพระสูตรหนึ่งพระองค์ก็กล่าวว่า คนที่มีความโกรธถูกความโกรธครอบงำแล้ว ผิวพรรณทรามนอนก็เป็นทุกข์ เห็นมันว่า มีความไม่ดีหรืออกุศลอยู่ในจิตในใจ เราก็ได้รับผลในปัจจุบัน อย่างเรื่องของความโกรธก็เห็นชัดว่า ผิวพรรณก็ทราม อยู่ก็นอนก็เป็นทุกข์ แต่ถ้าเราเจริญเมตตาหลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข สีหน้าผุดผ่อง ต่างกันคนละเรื่อง ดังนั้นพวกเราก็เลือกละกันว่า ชีวิตของเราข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เราจะให้ ร่างกายเราเป็นอย่างไร ส่วนหนึ่งมันก็เป็นผลพวงจากกรรมในปัจจุบันด้วยนะ และกรรมทั้งดีไม่ดีเราก็สามารถรับผลในปัจจุบันนี้ ไม่จำเป็นต้องรอชาติหน้าเสมอไป ก็เหมือนคนที่มีความโกรธถูกความโกรธครอบงำ อย่างที่เล่าให้ฟัง พระพุทธองค์ก็กล่าวเลยว่า นอนเป็นทุกข์ ผิวพรรณทราม เสื่อมจากทรัพย์ เสื่อมจากยศ เสื่อมจากมิตร เสื่อมหลายอย่าง เป็นผู้ไม่เจริญด้วย แต่ถ้าเรามาเจริญเมตตาเห็นไหมว่าอานิสงส์ทั้ง 11 ประการ หรือก่อนหน้านี้การเจริญกายคตาสติก็ได้อานิสงส์มากมาย ก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่องของธรรม4ประการ แล้วก็เห็นว่า ได้ผลมากมาย โดยเฉพาะเรื่องของปัญญา เมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้ว ก็จงเพียรพยายามประพฤติปฏิบัติตาม คำสอนของพระผู้มีพระภาค ก็เพียรพยายามทำให้เป็นประจำ ทำให้สม่ำเสมอ ทำให้มาก และทำให้มั่นคง และเหตุปัจจัยที่เราสร้างอันเป็นกุศลทั้งหลาย เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเดี๋ยวมันก็ให้ผลแก่เราเอง และก็ให้ผลในชาติปัจจุบันนี้ด้วย อันนี้ก็คือธรรมะ ที่นำมาฝากให้กับพวกเราในวันนี้